ถูกแล้วค่ะทำถูกแล้วคุณผู้ฟังเพราะว่า วันนี้จะพูดแต่ว่า
ได้ เครื่อง
<coughs> คุณผู้ฟังคะมันลามไปทั่วทุกวงการจริงๆตัวเลขวันนี้ได้เห็นแล้วต่อจะต้องบอกว่าโอ้โหมันทะลุเรือทะลุ
อะไรนะ
ถ้าเป็นการขายก็คงมีทะลุเป้า
Honda มาตัว เป็น
ทั้งที่ไม่รู้ ตัวเลขยิ่งสูงไปมันก็ยิ่งแบบ
wb30xt
รู้สึกว่ามันอันตรายแต่ว่าต้องบอกว่า
ด้วยจบ
แบบ ว่าหลายแล้วตอนนี้
ญาติ ให้มา
ตัวเลขวันนี้ 1,335 ราย
ซื้อหัวเทียนมานะเอาไว้แอบไว้
ก็คงจะทำให้หลายคนนั้นตกใจไอ้นี่ยังตรวจไม่หมดนะจ๊ะยังมีตรวจอีกหลายพื้นที่นะจ๊ะแล้วก็
เขาว่าแท้นะ
หย่อมย่าของประเทศไทยเนี่ย
แต่ไม่มี
เชื่อว่ามี
ถัง
คนที่ติดโควิด
สะอาดจริง
นะคะวันนี้ศูนย์
แต่ไม่มีกรอง
โควิด เขา
น้ำมันมาให้นะ
มานะคะ ก็บอกว่าสถานการณ์ของเชื้อโควิด
ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยในประเทศมีผู้ป่วยรายใหม่ 1,335 ราย ผู้ป่วยสะสม 35,910 ราย
ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แล้วก็หายป่วยแล้ว 28,000 รายเสียชีวิต
Made in Thailand
97 รายนะคะ เห็นแล้วมันก็ลามไปทุกวงการจริงๆนะคะสำหรับทางด้านของเจ้าโควิดนี่แหละนะคะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้
GX 160 เนี่ย
มันก็นะ
น่าจะ
มันก็ทำไงได้คุณผู้ฟัง
3 นิ้วเนาะ
เมื่อเช้าถ้า ใครฟัง
มีตา Honda ด้วย
รายการ Healthy Time เนี่ย จะได้ยินอาจารย์หมอพูดนะคะเรื่องของ walking pneumonia
ท่อดูเดิมอย่างดี
ซึ่งเป็น อาการของปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงคุณผู้ฟัง
ดูไม่เป็นนะ
ใครที่รู้ตัวว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกติดโควิดก็อยู่ที่บ้านคุณผู้ฟังคะอาจารย์หมอปัญญาบอกว่า
ดูอย่างนี้
ไม่ได้นะเพราะปอดของคุณจะโดนทำลายไปอย่างหนัก ปอดของคุณจะติดเชื้อแบบรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ดีชโลมน้ำมันเลยบ้าง
ติดถึงจะอาการไม่ติดเชื้อแต่ว่าไม่รุนแรงมากก็ต้องรีบไปหาคุณหมอเพราะว่า
ตากแดดตากลมอยู่เนี่ย
คุณหมอจะได้ทำการรักษา
ถังผุแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าเครื่องวัดออกซิเจนในร่างกายหรืออะไรเป็นต้นคุณผู้ฟังลองไป search ดูค่ะว่า walking โอ้โหฟังแล้วยิ่งขนลุกเลยนะเพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยสำคัญที่สุด
มีท่อแข็งมาด้วยนะ
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆคุณผู้ฟังล้างมือบ่อยๆอ่ะมาร่วมพูดคุย 4689899 นะคะวันนี้ขออนุญาต
ท่อแข็งไปดูท่อ
เริ่มต้นกับทางด้านของนักกีฬา
ใช้ไม่เป็นด้วยเนี่ย
เทนนิสของเรานิดหนึ่งก็แล้วกัน นั่นคือเมดเวเดฟนะคะ
แต่
ดานิลเมดเวเดฟนักเทนนิสมือสองของโลก
น่าจะมีคน
วัย 25 ปีจากรัสเซียต้องถอนตัวจากการแข่งขันเทนนิส
น่าจะเป็นท่อ
ทัวร์ รายการมอนติคาร์โลมาสเตอร์นะเขาจะแข่ง
3 นิ้วเนาะ
12-18 เมษายนหลังเจ้าตัวนะก็ผลตรวจโควิดออกมาเป็นบวกไปญี่ปุ่นนะคะไป
นี่จะเป็นท่อแข็ง
ญี่ปุ่นในที่สุด เขาก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันจะได้ไหมเนาะนะคะอากาศร้อน
เกะกะมากเลยโยนบก
คือตอนนี้เองก็มีคนที่ชนะผลแล้ว
ดงกล้วยนะนี่ ไม่มีตะข่ายนะ
ก่อนที่การแข่งขันที่ 23 กรกฎาคมแต่สิงหาคมไม่ไปจากการแข่งขันรวมถึงแฟนๆกีฬาชาวญี่ปุ่นนะคะ